เรียบร้อยนะครับผมรอไม่นานนะครับเงินก็เข้ามาแล้วนะครับผม 1,800 บาทถอนได้จริงนะครับทุกคนก็แอปตัวนี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับ BNX2 นะครับคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet เพียงแค่เปิดแอปทิ้งไว้ก็ได้เงินนะครับแอปตัวนี้เป็นแอปหาเงินมาใหม่เลยนะครับแค่เราเปิดทิ้งไว้เฉยก็ได้เงินนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะทุกคนนี่นะครับทุกคนเพียงแค่เราเปิดทิ้งไว้เห็นไหมครับเงินก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เองนะครับแล้วเราก็รอถอนเงินอย่างเดียวเลยนะครับเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะครับผมแล้วเราก็ไปทำอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มาถอนเงินอย่างเดียวนะแอปตัวนี้แอปโคตรดีนะครับไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับทุกคนแค่เปิดทิ้งไว้เฉยๆก็ได้เงินแล้วนะครับใครที่สนใจดูคลิปนี้จบแล้วก็ทำตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนก็ไปดาวน์โหลดแอปกันได้เลยนะครับแล้วสำหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปหาเงินนะครับผมกดเข้ามาที่คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนแอปแจกเงินฟรีโหลดได้เลยนะครับผมตรงนี้กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์สีฟ้านะครับนี่นะมันก็จะพาเราเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับ พอกดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับผมมันก็จะมาที่แอปตัวนี้นะครับผมก็สามารถนะครับผมมาดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนั่นเองนะครับก็ลิงก์ด้านล่างนะครับทุกคนกดมานะครับผมมาดาวน์โหลดแอปได้นะครับผมที่ Play Store แอปตัวนี้นั่นเองนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็รีบไปทำเงินกันนะครับทุกคน พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็สามารถนะครับผมตั้งชื่อนะครับผมจะเป็นชื่อของเรานะครับผมในการใช้แอปได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกโปรไฟล์ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่เป็นชื่อช่องของผมนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็มากดที่ next ตรงนี้นะครับผมปุ่มสีม่วงด้านล่างนะครับ ก็กดไปเลยนะครับมันก็จะทำการเข้าสู่ระบบให้กับเรานะครับผมนี่นะครับทุกคนกดไปเลยนะครับผมปุ่มสีม่วงนะครับเพียงแค่นี้นะครับผมก็เข้ามาที่หน้าทำเงินแล้วนั่นเองนะครับก็นะครับผมแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปขุดเงินฟรีอีกแล้วนะครับทุกคนเพียงแค่เราเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะครับมันก็จะขุดเงินให้กับเราแบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับผมแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปขุดเงินมาใหม่นั่นเองนะครับทุกคนทำง่ายๆเลยนะครับผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมสำหรับแอปขุดเงินต่างๆนั่นเองนะครับมันมีหลายแอปมากมายนะครับทุกคนก็กดติดตามไว้นะครับผมก็จะมีแอปดีๆแบบนี้มาแนะนำนั่นเองนะครับเพียงแค่เราเปิดไว้เฉยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขุดเงินกันบ้างนะครับทุกคนว่ามันทำยังไงนะครับผมสำหรับวิธีทำให้มันขุดเงินนะครับผมนี่นะครับกดปุ่มสีม่วงตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็มากดปุ่มด้านบนนะครับผมที่เป็นสีม่วงนะครับผมมันก็จะเขียนว่าแกนนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปอนุญาตนะครับผมให้มันทับกับแอปอื่นๆนะครับก็ต้องเลือกนะครับผมแอปที่เราดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับก็จะเป็นแอปจรวดตัวนี้นะครับผมกดเปิดไปนะครับแล้วก็กดกลับไปที่แอปนะครับผม มันจะมีโฆษณานะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับผมพอหลังจากที่โฆษณาจบแล้วนะครับก็มันจะเข้ามาที่หน้าขุดเงินแบบนี้นั่นเองนะครับก็จะสังเกตเห็นยอดเงินด้านบนนะครับผมที่เป็น USD นะครับมันก็จะเป็นหน่วยดอลลาร์นั่นเองนะครับมันจะเยอะกว่าประเทศไทยนะครับทุกคนเพียงแค่เราเปิดทิ้งไว้เฉยๆนะครับก็ได้รับเงินแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับแอปตัวนี้นะครับก็ต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่าทำง่ายมากๆเลยนะครับผมเปิดทิ้งไว้นะครับมันจะขุดเงินให้กับเราแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะรอดูนะครับผมจะเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับว่ามันจะขุดเงินให้กับเราเท่าไหร่นะครับผมก็จะสังเกตยอดเงินด้านบนนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพียงแค่เราเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะครับโคตรง่ายนะครับผมแอปนี้นะครับรีบมาทำนะครับเพราะว่ามันเป็นแอปมาใหม่ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับผมจะปล่อยขุดแป๊บหนึ่งนะครับผมว่ามันจะได้นะครับผมสักเท่าไหร่นะครับผมเปิดไปสักครู่แป๊บเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนผมปล่อยขุดไปแป๊บเดียวนะครับผมไม่ถึง5นาทีจริงๆนะครับได้มา 0.100 นะครับผม USD นะครับหน่วยเป็นดอลลาร์นั่นเองนะครับมันจะเยอะกว่านะครับผมประเทศไทยนั่นเองนะครับนี่นะครับผมยอดเงินก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแอปนี้ดีจริงนะครับผมเห็นไหมครับทุกคนเพิ่มมาอีกแล้วนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการเลิกขุดเงินนะครับกดกากบาทนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับกดปุ่มสีม่วงได้เลยนะ นี่นะครับผมมันก็จะบอกนะครับผมว่าเราทำการขุดเงินมาได้เท่าไหร่นะครับผมขุดไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนได้เงินมาโคตรง่ายนะครับผมแอปนี้นะครับทุกคนขุดแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับจะเป็นแอปมาใหม่ด้วยนะครับนี่นะครับผมยอดเงินของเราอยู่ด้านบนเลยนะครับก็จะเห็นนะครับผมว่ามันจะขึ้นนะครับผมเยอะนั่นเองนะครับทุกคนเพียงขุดแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมหัวข้ออื่นๆนะครับผมเมนูอื่นๆในการหาเงินกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูอันแรกนะครับสำหรับอันแรกนะครับผมจะเป็นการนะครับผมเชิญเพื่อนเองนะครับแล้วก็จะได้รับเงินด้วยนะครับผมสำหรับการเชิญนะครับทุกคนจะได้นะครับผมอยู่ที่10 ดอลลาร์นะครับผมขออภัยนะครับผมพูดผิดไปนะ 0.10 ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมต่อคนเลยนะครับก็คือนะครับผมได้โคตรเยอะนะครับแล้วนะครับผมก็จะได้ 20% ของเพื่อนนะครับผมถ้าเพื่อนนะครับผมขุดเงินเยอะเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ 20% ของเพื่อนที่เขาได้มานั่นเองนะครับทุกคน สำหรับการเชิญนี่นะครับผมก๊อปตรงนี้ไปได้เลยนะครับจะเป็นรหัสคำเชิญนะครับหรือว่าจะเป็นการแชร์นะครับผมไปในแอปต่างๆนะครับผมที่ต่างๆก็ได้นั่นเองนะครับผมก็มีกลุ่มนะครับผมแจก wallet ฟรีนะครับแล้วก็หาเงินเข้า wallet อยู่นะครับสามารถนะครับผมเข้าไปในกลุ่มของผมนะครับผมแล้วก็ไปแนะนำคนได้นะครับก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นเงินมานั่นเองนะครับดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะครับผมมีกลุ่มแนะนำไว้นะครับแล้วก็นะครับผมจะมีนะครับผมพวกนี้นะครับเขาจะเป็นการแจกให้กับเรานั่นเองนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมเพียงแค่เชิญเพื่อนนะครับเขาก็จะแจกให้อยู่ที่25นะครับผมดอลลาร์เองนะครับและถ้าติดอันดับหนึ่งนะครับผมนี่ประมาณนี้นะมันจะมีตารางขึ้นให้อยู่นะครับผมว่าถ้าเรานะครับผมเชิญไปเท่าไหร่ติดอันดับหนึ่งเขาก็จะแจกประมาณนั้นนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับหน้านี้นะครับผมถัดไปไปดูหน้าที่2กันบ้างนะครับ สำหรับหน้าที่ 2 หน้านี้นะครับผมจะเป็นการนะครับผมดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นแอปต่างๆของเขานะครับเราดาวน์โหลดนะครับทุกคนเล่นประมาณ 5 นาทีนะครับได้มาอยู่ที่ 2,000 เหรียญนะครับก็นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีแบบสอบถามด้วยนะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูได้นะครับมันจะเป็นให้เรานะครับผมทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับนี่นะครับทำประมาณ 20 นาทีนะครับผมได้มานี่นะครับผมบวกเป็นเหรียญมานั่นเองนะครับทำ6นาทีได้มาอีก 40,000นะครับทุกคนลองกดเข้าไปดูได้นะครับผมมันมีหลากหลายมากมายให้เราทำจะเป็นตอบแบบสอบถามนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าอื่นกันบ้างนะครับผมสำหรับหน้าที่3นะครับก็จะเป็นนะครับผม ใครนะครับผมที่ขุดเงินนานที่สุดประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้านี้นะครับส่วนหน้าสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหน้านะครับผมถอนเงินนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนถอนเงินนะครับผมแล้วก็อัปเดตการถอนเงินล่าสุดในแอปตัวนี้เลยนะครับเพียงแค่เปิดทิ้งไว้ก็ได้เงินง่ายๆแล้วนะทุกคนนี่นะครับกดเข้ามาที่รูปคนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มากดที่ withdraw นะครับผมปุ่มสีม่วงนะครับแล้วก็นะครับผมจะเห็นตรงนี้จะเป็นยอดเงินของเรานะครับเป็นหน่วยดอลลาร์มันจะเยอะกว่าประเทศไทยนะครับเราสามารถถอนได้เท่านี้เลยนะครับผมก็คือยอดเงินที่เรามีนะครับแล้วเราก็สามารถมาดูได้นะครับว่าเราถอนเข้าอะไรได้บ้างนะครับสำหรับประเทศไทยหลักๆก็จะเป็น True Money Wallet แล้วก็ Binance เองนะครับการถอนขั้นต่ำแต่ละที่จะไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่น True Money Wallet นะครับ 0.69 นะครับ Binance ก็คือ 0.35 นั่นเองนะครับถ้ายอดเงินของเราถึงนะครับสามารถถอนได้เลยนะครับแล้วก็สามารถถอนอย่างอื่นได้ด้วยนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับมี PayPal มี Lazada ด้วยนะทุกคนเช่นถอน True Money กด Confirm ไปเลยนะครับตรงนี้ใส่เบอร์ของเราไปนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นนี่นะครับผมยอดเงินนะครับตรวจสอบเบอร์ให้ถูกต้องด้วยนะ นี่นะครับผมใส่ยอดเงินแล้วก็เบอร์ของเรานะครับกด ปุ่มสีม่วงไปเลยนะครับกด confirm ไปนะครับเพียงแค่นี้นะครับทุกคนเรารอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับการถอนเงินครั้งแรกมันต้องสแกนหน้าด้วยนั่นเองนะครับเราก็ต้องสแกนก่อนที่เราจะถอนเองนะครับเดี๋ยวเรามารอเงินเข้ากันนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับผมรอไม่นานนะครับเงินก็เข้ามาแล้วนะครับผม 1,800 บาทถอนได้จริงนะครับทุกคนก็แอปตัวนี้นะครับผมเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับผมที่ไม่ต้องลงทุนด้วยนะใครที่สนใจก็มาทำตามผมได้เลยนั่นเองนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะทุกคนด้านล่างนะครับผม